เราอยากดูแลสุขภาพแต่เราไม่มีเวลาเงี้ยเราควรพกอาหารหรือว่าพกอะไรไปข้างนอกไหม
ก็มีแนะนำค่ะก็คืออันเนี้ยพกประจำนะอย่างแรกเนาะน้ำดื่มก็คือจะพกไปทุกที่เลยแล้วถ้าเกิดเป็นแบบใส่ความร้อนได้อย่างเงี้ยค่ะก็จะดีเพราะเวลาเราดื่มน้ำอุ่นนะเราจะรู้สึกผ่อนคลายจะเป็นชาสมุนไพรก็ได้หรือจะหยด
ครับ ครับ อืม
essential oil ก็ได้การที่เรามีน้ำดื่มตลอดอย่างเงี้ยค่ะแน่นอนจะทำให้ลดการอยากอาหารด้วยอย่างที่สองค่ะจะเป็นตัวเอาตัวรอดเลยทีเดียวนะคะก็คือผักค่ะเพราะข้างนอกอ่ะไม่ค่อยมีผักเลยจริงๆมันน้อยมาก
อืม เออใช่ใช่อืม
แล้วถ้าเกิดคุณอยากสุขภาพดีอยากขับถ่ายดียังไงก็ต้องกินผักค่ะนอกเหนือจากนี้ผักข้างนอกไม่ค่อยสะอาดด้วยสามคือโปรตีนค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดเป็นบุตรนะคะสิ่งที่บุตรชอบมากเลยคือพกเทมเป้เพราะเราไม่มีเวลาและเทมเป้เนี่ยมันสามารถทานสดได้เลยนะแล้วก็มีเทมเป้แบบพร้อมทานด้วยเวลาเราไปร้านอาหารข้างนอกอะสมมติว่าเราสั่งส้มตำมาเราก็ทานเทมเป้ได้เราไม่จำเป็นต้องสั่งไก่ทอดหรือว่าแบบอย่างอื่นอ่ะมีอีกอย่างหนึ่งนะคะอันนี้ก็คือเป็นของที่พกสะดวกพกง่ายๆแต่เป็น
อืม
superfood ค่ะอย่างเช่นหนิงเซีย
อินเซีย
เออหนิงเซียเนี่ยเป็นซองคือแบบพกง่ายดื่มก่อนอาหารลดการอยากอาหารทำให้เราแบบได้รับสารอาหารเต็มนะคะก็ทำให้เราดูแลสุขภาพได้ง่ายๆเลยค่ะสี่อย่างนะคะใครที่มาฟังอยู่ก็ลองคอมเมนต์ดูนะคะว่าจะพกอะไรไป